ผมชื่อเด็กชายณัชนนท์ไอจ้อยเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนาวิวัฒน์ทีรัตน์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
ชื่อเด็กชายวิรพลแขนประเสริฐ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยกับเพื่อนหรือไม่ ไม่เพราะทำให้ไม่มีคนอ่านหนังสือ ข้อสองหากนักเรียนฉีกหน้าหนังสือไปจะส่งผลอย่างไร ทำให้คนอื่นไม่ได้อ่านหนังสือ ที่เราฉีก สาม นักเรียนเคยเห็นหนังสือในห้องสมุดที่ถูกฉีกไปหรือไม่ สาม นักเรียนเคยเห็นหนังสือในห้องสมุดที่ถูกฉีกไปหรือไม่ นักเรียนรู้สึกอย่างไร เคยรู้สึกอึดอัดใจเพราะหนังสือมีราคาแพง สี่ หากทุก หากทุกคนที่อยากได้หนังสือต่างก็ฉีกหน้า หน้าหนังสือกันหมดอะไรจะเกิดขึ้น ทำให้ไม่มีงบซื้อหนังสือใหม่
ไม่เห็นด้วย สำนึกผิดเพื่อส่วนรวม หนึ่ง นักเรียนเห็นด้วยกับเพื่อนหรือไม่ ไม่เห็นด้วยเพราะจะทำให้หนังสือในห้องสมุดเสียหายได้ สอง หากนักเรียนฉีกหน้า หน้าหนังสือไป อะไรจะเกิดขึ้นอย่างไร ทำให้สมุดเสียหายและไม่รู้เรื่องของหนังสือ สาม นักเรียน ในห้องสมุด หรือไม่ หาก อย่างไร
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ หนู หนูชื่อเด็กหญิงนันทนิกาสงวนไกรคง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีปีที่ห้าค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง
ใช่เจ้าของตบมือให้เขาเลยตอนที่เขาเว่า
สำนึกเพื่อส่วนรวม
เจ้าของก็ตบมือให้เขาเลย
สมาชิก กลุ่มนี้ มีรายชื่อดังนี้ค่ะ
พวกนั้นมาเขาก็ตบมือได้ล่ะ
หนึ่งเด็กชายณัฐวุฒิพิมพ์เกต สอง เด็กชายธนงชัยแก้วแสงใส สาม เด็กหญิง สาม เด็กหญิงกิติยา สี่ เด็กหญิงวรดา ห้า เด็กหญิงนันทนิกา หนึ่ง นักเรียนเห็นด้วยกับเพื่อนหรือไม่ได้ สอง หากนักเรียนฉีกหน้าหนังสือไปจะส่งผลอย่างไร เรื่องที่เราอ่านจะขาดตอน นักเรียนเคยเห็นห้องสมุดที่ถูกฉีกไปหรือไม่ นักเรียนรู้สึกอย่างไร เคย มันรู้สึกอึดอัด มันไม่สนุก สี่ หากทุกคนอยากได้หนังสือต่างก็ฉีกหนังสือกันหมด อะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีหนังสือให้เราอ่าน กลุ่มเราขอเสนอเพียงเท่านี้